วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาทานเมนูเมี่ยงกุ้งกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเมนูนี้นะคะ ไว้สำหรับทำทานในครอบครัวนะคะ มีสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ หน้าตาน่าทานแบบนี้ เพื่อนๆเข้าตามไปดูในคลิปได้เลยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีจ้า ทำกินทำขาย By ก้อยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก้อยจะพาเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ มาทำเมนูเมี่ยงกุ้งนะคะ ก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะใช้กุ้งหัวแข็งนะคะ จะเป็นกุ้งทะเลอ่าวไทยนะคะ เส้นหมี่ค่ะ ผักกาดหอม ถั่วลิสงคั่ว พริกสดแดงเขียว กระเทียม มะนาว น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล ค่ะ สิ่งแรกนะคะ ก็จะพาเส้นหมี่ขาว แล้วก็กุ้งนะคะ ไปลวกกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ ลวกหมี่ขาวแล้วเราก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ตอนนี้ก็ลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เราจะตำแบบง่ายๆนะคะ เอาเปลือกกระเทียมออก ดูไม่ต้องแกะกระเทียม นี่ ทีนี้แล้วก็เปลือกออกเลยนะคะ เปลือกกระเทียม วิธีนี้สำหรับคนขี้เกียจ เห็นไหมคะ ง่ายมาก ตามต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ทำให้เหลวเกินไปนะคะ ถ้าเหลวนะคะ เวลาเรากินกับเมี่ยงนะคะ ก็น้ำจิ้มจะไม่ติดตัวกุ้ง ไม่ติดผักนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัดจานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เมี่ยงกุ้งนะคะ อันนี้ทานกันแบบ 4-5 คนนะคะ ทานกันในครอบครัวนะคะ ก็เพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับก้อยด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของก้อยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักทุกคนนะ